สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนส้มเช้งสามช่าเผยความสัมพันธ์โหน่งชะชะช่าเรียกได้ว่าทำเอาโลกโซเชียลฮือฮากันเป็นอย่างมากหลังจากที่ส้มเช้งสามช่าหรือส้มเช้งบุญญาวันดาราตลกสาวชื่อดังได้ออกมาเปิดเผยเรื่องครอบครัวโดยส้มเช้งเผยว่ามีลูกตอนอายุสามสิบปีตอนนั้นยังไม่ได้เป็นนักร้องลูกสาวเลี้ยงไม่ยากเลยอย่างหยกเป็นเด็กที่เลี้ยงง่ายมากแต่คิมจะแอบดื้อมากจะถามตลอดขนาดตอนอายุสามขวบพาเขาไปเที่ยวฮ่องกงซื้อชุดให้เขาใส่สวยมากแต่เขาก็บอกว่าไม่ชอบไม่ใส่จนเราต้องจ้างให้เขาใส่แต่เขาก็มีข้อแม้ว่าเขาจะใส่แค่ครั้งเดียวเพราะเขาไม่ชอบแต่เขาจะตามใจแม่ซึ่งเขาก็ใส่แค่ครั้งเดียวจริงๆส้มเช้งยังบอกว่าซึ้งใจมากที่ลูกสาวเขียนการ์ดให้ทุกวันแม่ลูกๆจะบอกเสมอว่าถ้าแม่แก่ตัวไปจะดูแลแม่เหมือนที่แม่ดูแลยายนอกจากนี้ทางด้านส้มเช้งสามช่าเปิดเผยความสัมพันธ์โหน่งชะชะช่าตลกคู่ขวัญโดยหม่ำจ๊กมกพิธีกรรายการได้ยิงมุกคำถามสุดฮาเขาว่าส้มได้กับโหน่งชะชะช่าจริงหรือเปล่าทำเอาส้มเช้งสามช่าและลูกสาวถึงกับหัวเราะออกมาด้วยความฮาก่อนจะตอบว่าไม่มีอะไรมันก็น้องนั่นแหละถือเป็นอีกโมเมนต์ครอบครัวที่ทั้งน่ารักและขำรับวันแม่ที่กำลังจะมาถึงนั่นเองท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ